ออกมาตอบออกมาเว้าอีกแล้วพี่น้องครับผมสำหรับสาวกิ๊กรุ่งนภา เพิ่นบอกว่านอกใจก็คือนอกใจ เป็นชู้ก็คือเป็นชู้อย่ามาหาเหตุผลอื่นค่ะบุ้ยแรงขนาดนี้หมายถึงอีหยังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกับบักลาหนุ่มจิระนะครับผมเอาละพี่น้องครับก่อนสิไปฟังเรื่องราวว่านอกใจก็คือนอกใจเป็นชู้ก็คือเป็นชู้ค่ะมันเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องครับอย่าลืมเด้อคอมเมนต์เข้ามาถ้าเกิดฟังเรื่องราวนี้แล้วนะครับหรือว่าฝากกดติดตามแน่ร่วมถึงกดหัวใจเป็นแห้งใจให้หนุ่มจิระแน่กันแล้วกันนะครับผมงานนี้มีแบบว่านาสีดำๆมีแบบว่าความมืดเข้ามาขอบงานพี่น้องครับสำหรับสาวกิ๊กรุ่งนภานะครับบอกว่า นอกใจคือนอกใจ มีชู้คือมีชู้ค่ะ จะหาเหตุผลเป็นคนดีกันไปให้ได้เลย สาปแช่งมาถ้าเราไม่รับสักอย่างอืมแล้วก็มีจ้าแล้วก็จุดจุดจุดแล้วก็อืมอ่า จะไม่ได้ เออหายไปเพราะคำสาปแช่งมึงจะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเพราะกรรมที่มึงทำเองนั่นเองนะฮะมึงงงอะไรกันเนี่ยเออโอ้จริงๆแล้วนุ่มจิระอ่านยากพี่น้องครับผมไม่แน่ใจว่ามันสิถือแบบขอความเรานี่ออกอากาศได้บ้างสินะเข้าใจบ่เออแต่ว่าก็อยากอ่านแบบอรรถรสแบบเต็มที่พี่น้องครับเอานี่แหละขอความกับตามนี่เลยพี่น้องครับผมลองอ่านเมืองล่องเมืองกันแล้วกันนะฮะเป็นหน้าจอสีดำพึบเลยแสดงว่าต้องมีเรื่องแบบว่าขุ่นข้องหมองใจแน่ๆเลยสำหรับสาวกิ๊กรุ่งนภาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะหลายผู้หลายคนรู้เรื่องราวประเด็นต่างๆเกี่ยวกับความรักของเพิ่นนะครับเกิดขึ้นมาแล้วก็เอาโลกใบที่สองโลกใบที่สามก็ว่ากันไปพี่น้องครับผมไปเห็นคอมเมนต์ของสาวกิ๊กอีกนิดนึงพี่น้องครับเพิ่นว่าจังสี่นะฮะ กรรมส่วนกรรมไม่เกี่ยวกับคำสาปแช่งจ้าโอ้โห ถือว่าแรงได้พี่น้องครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วเนาะเรื่องราวของสาวกิ๊กรุ่งนภานะฮะหลายผู้หลายคนได้ตามข่าวมาแล้วกันบางมุมก็เข้าใจเพิ่นบางมุมก็เห็นอกเห็นใจบางมุมก็สงสารขณะเดียวกันพี่น้องครับก็มีหลายแง่มุมที่มาบอกว่านั่นนี่โน่นโน่นนั่นนี่อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละผู้แต่ละคนกันแล้วกันนะครับเมืองเรื่องราวนี้แล้วคิดเห็นแบบใดคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวหนุ่มจิระไปอ่านให้แล้วก็ไปตอบให้พี่น้องครับเช่นเดียวกันนะฮะเมื่อมาหอดตอนนี้เราอย่าลืมฝากกดไลค์ให้แน่ฝากกดติดตามในการหาข่าวข้าวเรื่องราวของศิลปินมาบอกสู่มุเจ้าฟังกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเอาล่ะจักรวาลลูกทุ่งกับบักลาหนุ่มจิระเจอกันเรื่องราวของศิลปินท่านต่อไปสวัสดีครับ